เนี่ยดูสิ
สวัสดีครับอยู่กับผม Artto Domino นะฮะ
โอ้ย
ตอนนี้ก็รอคุณขุนบูม GPS อยู่นะครับ
นั่น
ฮะคุณบูอะไรนะ
ขุนบูม GTH
KBTV ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ OPC
KBTV ชื่อช่องเราอะ
KBTD นะฮะ
KBTV
KBTV
เออนั่นแหละ
อ้าวเติม Robux ไม่เติม นี่คือคนยืน ปีนต้นไม้เล่นนะฮะ โอ้โห ดาวต้นไม้ใหญ่เลย <laughs> จากปีนกลายเป็นเด้า คิดได้ไง
ไม่รู้อ่ะ เรียบร้อยต่อยไอ้เพื่อนไปเต็มๆ
โอ้โห เวลาโดดนี่แบบ เด้าอากาศแน่ๆเลย
ผมไม่ทำงานสวยงามที่มือ ไอ้แก่นี่
ตอนโดดนี่แบบเด้าอากาศเลยอะ เอาจริงป่ะ
ลงแม่น้ำเลย
ไอ้เชี่ย
โคตรสุดอะ
ออกไม่ได้
โอ้โหแต่ก็เที่ยวคนแก่ลงน้ำทำไม คนที่ไม่ดีเขาจับลงแม่น้ำเลย เรียบร้อยคนที่อยู่ โอ้โห นี่ก็คือสภาพรถ10 ล้อเหยียบก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ย
ฮะ
นอน
เกือบละ
จมแหละ แล้วก็เพี้ยงลงแม่น้ำเลย เอาแล้วไอ้
เอ้าแมป
กระโดดขึ้นมา ขอร้อง ตูม
แม่งค้างโอ้โห
อะไรค้าง
เข้าแมปอีกทีมึงค้างเลยอ่ะ
เปลี่ยนตัวดีกว่า
เอ็งเล่นแมปอะไรอะ
แมปผีแมปผี The Black Death อะ The Black Death
พูดมากเหรอลาเลยครับผมเนี่ยครับผม เรียบร้อยโอ้ย
เขาไม่เห็นเข้าเลย อ๋อกำลังหาอยู่อะ
ใช่กำลังหาอยู่
ตายมันคือโอ้โห
แบบคาวบอยเปล่า
คาร์โบไฮเดรต
คาวบอยคาวบอย
อาคุมุดิ
อะไร
แมปผีเหมือนกันอาคุมุ ลองดิ
เล่นอันนั้นเปล่า ไอ้อันนั้นอะเดอะมีมิกอะ
เดี๋ยวกำลังเข้าอยู่ เดี๋ยวจอยเรามาด้วยนะ นี่นี่นี่ ตัวเราอะตัวเราอะ <laughs> คนตัวสูง ไอ้เหี้ยตัวเรานี่ตัวเราน่ารักมาก โอเค เจอตัวบูมแล้ว
ให้ดีกว่าคนนี้ก็ได้ เออ คนนี้คนนี้ คนชื่อดี
เอามาเล่นยังไงเนี่ย
อ้าวเข้าดิ
ตรงไหนอะ
บูมตรงนี้ออร่าสีม่วงหันมาดิ
ทำไมมันงงๆงี้วะ
หันมาออร่าสีม่วงอ่ะ
เอ้า
อ้าว
อยู่
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
เอ้า อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
อยู่นี่งงอ่ะ
เวลาจะหมดแล้วเนี่ย เวลาเองจะหมดปะ
เหมือนกัน
<laughs>
คุมุคุมุ
พอเล่นไม่ทันแน่เลยวะ
จริง
เอ้าไปไหนอะ
ถ้าต่อชั่วโมงจะได้ปะเนี่ย <laughs> บูม
นี่มัน4 โมงแล้ว
อ๋อ ตาของคุณจะหมดแล้วคุณเราเดินกันได้แค่ เวลาของคุณก็จะหมดแล้วคุณเอาเงินได้ค่ะ
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
<laughs>
<laughs>
ได้ยินด้วยได้ยินด้วยเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน
<laughs>
50 Robux 299 Robux โอ้โห
เดี๋ยวไว้วันอื่นมาเล่นกันก่อน
ได้
แบบนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เข้ามาดูเฉยๆว่าเป็นแมปยังไง
ใช่ใช่